น้อง เงือดไหล อยากกินกับข้าวว่าสั่น
ทำไรอะคุณ
ข้าวให้เมีย
โอ้ย
มึงที่นี่ มึงนี่ที่นี่ กูละเงือดไหล แจ้งมาแพงๆใส่เอาใส่เอากูละวันดีได้ดูร่อนกิน
เงยหน้าแน่ดู <laughs> เฝ้าผ้าเฝ้าผ้าเฝ้าเฝ้าผ้า อ่า
ท่านเขียวมันจะถือมือกูนี่ล่ะ
<laughs>
ถือมือไผดอก มาเห็นงานมีเมียเท่าเท่า มีกินแบบข้าวว่าสั่น ข้าวกินถิ่นนี่กระตัวปะบ่มีปัญญาพากิน
เอา
หลังนี้หลาย
แล้วจะมีผอไว้ทำไมคะ
ใส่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 
<laughs> ก็มีผอแล้วก็ต้องใช้สิคะถ้าไม่มีผอ
ใส่อย่างเดียวใส่อย่างเดียว
แล้วทำไหมล่ะ
ก็สิได้เฮ็ดตัว
<laughs> แล้วจะจมทำไมคะ
ก็ไม่ชื่อนี่ล่ะ
<laughs>
ไม่เฮ็ดก็บ่ได้เกรงใจเขา เขาสิบ่ให้นอนนำ เงือดสมอง กินบักข้าว ถือมือกูซะเนาะ
ก็เลยต้องเฝ้าจัดใช่ไหม
ก็ต้องฟ้าวตัว แจ้งกูรีกูตัวมา
เอาจอน้ำมาชิมสักอันสิก่อนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะถึงมือ
<laughs>
ถึงมือมาง่ายอีก
ก็ลาป่วยสิคะ
ไม่ได้ดอก
ทำไมล่ะคะ
คนเฮ็ดงานเฮ็ดการมาลาคุยหยังมันบ่ได้เฮ็ดหยังเป็ด
ไอ้ที่ฮือนั่นก็คือเฝ้าเฮ็ดใช่ไหม
สั้นเบิดล่ะจะมากดดันเด้อคนเนี่ย
<laughs> ตกลงไอ้ที่ทำนี่เพราะว่า อยากทำให้หรือว่ายังไง
เกรงใจ
อ๋อ
โอ้ยหนักแตกแม่เอ้ยบ้านเนี่ยตายละกู
นั่นแหละเอามาจะดูดน้ำมัน มันอ่อน
ตกใจเบิด เอา
หลอดรอเลยเนี่ยเห็นไหม <laughs> เอาคุณคนพระคน
ถวายพระยาค่ะ พระมเหสี
<laughs> ก็ดูดสิคะ โอ้โห มะพร้าวที่คุณสา ผ่าให้กินรสชาติเป็นแบบนี้นี่เอง
เป็นยังไง
ก็อร่อยนะสิ
ไปเบิ่งซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดหยังอะพี่น้อง
เผาเมียใส่ โอ้โหลดป่าเอ้ย ไอ้ห่าเนี่ยนี่
อืม ผ่าหมดเลยใช่ไหมคะ
แต่สิหมดตัว ลงไปให้หยังเดี๋ยวก็ใส่อีก
<laughs> อืม
ข้าวทีมกูโรอยู่มันมีปัญญาพากินเงือดไหล
เอา แล้วจะมีผอไว้ทำไม ก็จงภูมิใจซะ ที่ได้ทำนะ ใช่ปะ
<laughs> เงือดจนหัวจีแตก กูละเงือดกูละงอ แตงกับแตงแพงๆใส่กูใส่เอาใส่เอา
แต่งจักบาท
แห้งนี่
แต่งจักบาทคือว่าแพงคักแพงแน่ กะว่า กะว่าสิมานอนกินนั่งกินเลยแม่นบ่
แตงมาแข่งกันมาใส่เฮ้าวันนี้
เอาบ่ได้ใช่เด้แค่บอกว่าโอ้ยก็อยากกินอยู่นะมะพร้าวในกระสอบปุ๋ยอะ
นั่นแหล้วเอาตัวมาให้กับตัวมันไปแห้ง
มะพร้าวได้มาจากไหนคะคุณ
มาจากสวน
ที่ไหนคลอง10อะเหรอ
คลอง 12
อ๋ออันนี้มาจากสวนคลอง12
น้องเสือ หลานฝากมาให้ ต้องขอบคุณหลานหลายๆด้วยนี่
เอาคุณก็ต้องบอกเนี่ยเป็นเพ่อหลานให้มาแหละฉันถึงได้ลำบาก
หลานไส้ให้มาพี่น้อง
<laughs>
ไปเล่นกับหลานไส้หลานไส้ให้มาไปฝากป้าเขานะว้าย
เอาเห็นไหม
ผู้ร้านกระได
พี่แทนยังพูดถูกเลยเอามาฝากป้า
ผู้ร้านก็ไปฝากป้าเขานะ บ่หูจักว่าฝากป้าให้พาป้าให้ป้าให้ป้าพากินพะนะ
พ่อก็ฝากสิ
ป้าพากินจังไดกับ บัดเอามานี่ล่ะพาอย่างนี้นี่
<laughs>
แต่อีกแล้วโอ้ยมันคือห่าวแท้
เอาหลอดพ่อดู
พวกข้าวคือห่าวแท้จังน่ะจังหมาน่ะ
หลอด
ชัดยัดชัดยัดเจ็บตัวน่ะ
กระเด็นถึงแว่นตาเลยทีเนี้ยน้ำมะพร้าว <laughs> คักหลายฟันใหญ่นี้รถ
ข้าวมันอ่อนพี่น้อง ใจหายใจหายแห้งได้ยิน
หายคักบ่ เอาฟันมาจะกินเนื้อ
ใจหายศูนย์ กินเนี่ยมันอีกบ่
ฟันมาสิ เออ ก็กินตัวเนื้อมันนะ
โอ้ ยกินน้ำเราพ่อเนี่ยกินผ้ากินเนี่ยอีก
<laughs> โอ้ยอย่าเอาฝั่งทำกับข้าวสิ
พาเนี่ยอะไรล่ะ
เอาฝั่งนี้มันเจาะสิป้า
น่ะบ่จังสิใส่เฮาบ่ต้องเอาอันนั้นรูปมันรูปนี่ โอ้ข่าวที่
<laughs> นั่นล่ะ
เอากินได้ซ้ำนี่ล่ะ
โอ้โห กำลังกินเลยอะ
กำลังอ่อนหนังอันหยังกว่าเขาเอิ้น
เอามาเนี่ยมาเนี่ยมา อืม อันนี้
เอาอีกบ่เนี่ย
ผ่าให้มันหมดนั่นแหละ <laughs> ค่ะ
ทานเบิด
<laughs> พ่อลาวิดีโอก่อนพ่อ
กุลนายบ๊ายบายไปแล้วพี่น้องอยู่ดีเมี่ยงศูนย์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 
ศูนย์ก็เลยต้องผ่าให้มันหมด
ต้องพายเหมือนกันอยู่ดีเมี่ยงสุขทุกคนครับหลับหลับเรื่อยๆไปแล้วครับ